กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมนายอุบลศักดิ์ บัวหลวงงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคเพื่อไทย ผมได้ขอ แปรยติ ตัดไว้ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากงบประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบแปด ล้านเศษ ท่านประธานที่เคารพครับ กองทัพ ควรจะบริหารแบบเล็กลง ทหารควรจะมีคุณภาพมากขึ้น กองทัพควรจะทันสมัย ถ้าหากว่ากองทัพไม่ทันสมัย จะต้องมีกำลังพลระดับล่างมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามครับ ท่านสมาชิกได้อภิปรายละเอียด ไปมากพอสมควร แต่ผมจะขออนุญาตอภิปรายในเชิงนโยบาย ในการตัดงบประมาณนั้นโดยเฉพาะยิ่ง อาวุธ ยุทโธปกรณ์ต่างๆนั้นผมคิดว่าวันนี้ ความจำเป็นลดน้อยลง ควรจะเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า ท่านประธานที่เคารพครับ ผมต้องกราบเรียนว่า เป็นที่ทราบกันดีว่างบประมาณรายจ่ายในครั้งนี้นั้นประเทศมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะงบประมาณที่ผ่านมานั้น เราก็กู้เข้ามา หลายๆส่วน ใครจะเป็นคนใช้หนี้ ในขณะเดียวกันต้องกราบเรียนว่า ทหาร สวัสดิการของทหารชั้นผู้น้อย อยู่อย่างลำบาก ห้องแถวเมื่อสมัยสามสิบปีที่แล้ว ก็ยังคงเหมือนเดิมยังไม่พัฒนาไปที่ควร การเป็นอยู่ไม่ว่าสวัสดิการไม่ว่าเบี้ยเลี้ยงชั้นผู้น้อยนั้นเล็กน้อยไม่พอยา ยังชีพ ถ้าหากว่ามีครอบครัวแล้ว ไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีกวักฝี ครอบครัวถ้ามีบุตรจะต้องส่งเรียน แน่นอนครับอาจจะเบิกค่าเรียนได้แต่ค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอ ต้องกราบเรียนว่าวันนี้ทหารส่วนหนึ่งในจังหวัดลพบุรีของผมนั้นเนี่ยก็ต้องไปหาปลามาเลี้ยงครอบครัว ต้องไปปลูกผักต้องไปทำไร่ทำนามาเลี้ยงครอบครัวเงินเดือนไม่เพียงพอครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมต้องกราบเรียนว่า ความสำคัญนั้น ในการบริหาร ผู้บริหาร ระดับสูง อาจจะมีความสุข มีค่าตอบแทนสูงหลายอย่างไม่ว่างบรับก็ดี แต่อย่างไรก็ตามครับผมต้องกราบเรียนว่าชีวิตของพลทหารนั้นเนี่ย ผมเคยเสนอแนะ ทางรัฐบาลหลายครั้งว่า เมื่อ บุตรหลานของพี่น้องประชาชนเข้ามาเป็นทหารเกณฑ์สองปี ควรจะฝึกฝนควรจะให้เขามีโอกาสได้ศึกษาเสาร์อาทิตย์ไปเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกจังหวัดเกือบทุกอำเภอมีวิทยาลัยการอาชีพมีวิทยาลัยอาชีวะมีเทคนิค สี่ร้อยแปดสิบ กว่าวิทยาลัย วันนี้ อาจารย์พร้อมที่จะไปสอนในค่ายทหาร มีทุกอาชีพ ประกอบการได้หลายด้านถ้ามีความสนใจซึ่งมีอาชีพ ทุกอย่างครับ เมื่อจบไปแล้วเมื่อปลดเกษียณแล้วเนี่ยสามารถไปมีอาชีพได้ เพราะตอนนี้ไม่ต้องห่วงครับ กลับกรุงเทพกลับในเมือง ก็ไม่มีงานทำ นะครับบริษัทต่างๆก็จงทราบดีว่ายุบไปเยอะแยะ ผมกลับเรียนไปเมื่อเช้าแล้วว่าคนตกงานไม่ต่ำกว่า แปด เก้า ล้านคน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมอยากเห็นว่ากองทัพได้พัฒนาบุคลากรที่อยู่กับเราแล้วนั้นเนี่ยเมื่อออกจากการเป็นรับราชการทหารก็น่าจะมีอาชีพหลักเพื่อช่วยตัวเองและครอบครัวได้ ประการสำคัญการจัดสรรงานเมื่อปีที่แล้วนั้น ต้องเรียนว่า เครื่องมือแพทย์ ผมได้ท้วงติงแล้วว่ารัฐบาลได้ตัดงบประมาณตัดงบประมาณออกไปประมาณ หกเจ็ดร้อย ล้านเครื่องมือแพทย์ในขณะที่สร้างอาคารเสร็จแล้วโรงพยาบาลพระยมงกุฎซื้อเครื่องมือแพทย์ได้ ไม่ได้เลยเพราะไปถูกตัดงบประมาณปีนี้ไปดูแล้วถามว่าตั้งเพิ่มหรือเปล่าท่านทราบไหมครับว่าคนไข้ไม่จำเป็นต้อง บุตรหรือครอบครัวทหารบุคคลภายนอกก็มาอาศัยการรักษาพยาบาลเพราะว่าโรงพยาบาลกุฎมีหมอชั้นหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งที่ต่างจังหวัดที่จังหวัดลพบุรีคือโรงพยาบาลอนันต์พยุดล แน่นอนครับกำลังพลเฉพาะทหารก็มี เจ็ดหมื่น กว่าคนอยู่แล้วไม่รวมถึงครอบครัว และประชาชนในเขตพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงส่วนใหญ่ก็มาโรงพยาบาลแต่เครื่องมือไม่พอครับ ดังนั้นผมอยากเห็นว่าควรจะตัดงบประมาณเครื่อง อาวุธต่างๆนั้นที่ไม่จำเป็น นะครับเมื่อไม่จำเป็นแล้วควรจะมาให้สวัสดิการถ้าทราบไหมครับว่าระหว่างรับราชการทหารอยู่นั้นชั้นผู้น้อยก็ต้องไปเข้าโรงพยาบาลเตียงก็ไม่พอ ห้องก็ไม่พอเครื่องมือก็ไม่พอ ถามว่าเมื่อปลดเกษียณไปแล้วก็เช่นเดียวครับทหารทุกคนเนี่ยท่านผู้ใหญ่ก็ไปเข้าโรงพยาบาลพระมงกุฎโรงพยาบาล ภูมิภาค ของทหาร แต่เครื่องมือไม่พอ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมกราบเรียนด้วยความเคารพว่าการจัดสรรวันบุคลากร สุขภาพอนามัยของ กำลังพลต้องมีความเข้มแข็ง ถามว่าวันนี้เนี่ย ที่ท่านจัดงบประมาณไปเนี่ย ท่านซื้ออาวุธมากเนี่ยถามตรงๆเลยครับว่าถ้าเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ยผมถามว่ากำลังพลเราหรือเครื่องมือเนี่ยจะสู้คนอื่นเขาได้ไหม ท่านประธานที่เคารพครับ ถามว่าถ้ามีการรบจริงเนี่ยกำลังพลเราจะสู้และจะทนอยู่ได้กี่วัน เพราะความมีคุณภาพก็ดีการฝึกฝนผมอยู่ในเหตุการณ์เพราะผมอยู่ลพบุรีนั้นเนี่ยจะรู้ดีว่า หน่วยงานทหารมีเกือบ ทุกส่วนทุก หลายๆส่วนที่อยู่ในลพบุรี ซึ่งมีกำลังพลมากที่สุด ดังนั้นผมอยากเห็นว่ากองทัพ ต้องเล็ก แต่มีคุณภาพสูง มีคุณภาพที่ดี แต่อย่างไรก็ตามครับ แน่นอนครับสุดท้ายของสุดท้าย ต้องกราบเรียนว่าสามจังหวัดภาคใต้ ขี่สิบปีแล้วครับ ทำไมไม่สงบสักที สมัยก่อนผมพอจะ มีองค์ความรู้สมัยท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นผบ.ทบ.ก็ดีผบ.สูงสุดก็ดี เป็นนายกรัฐมนตรีก็ดีผมจะมีโอกาสได้ศึกษาได้รู้ว่า ในสงครามสามจังหวัดภาคใต้ทำไมไม่จบ มันมีผลประโยชน์เบื้องหน้าเบื้องหลังเยอะ งบประมาณรับก็ลงไปเยอะโดยไม่มีเงื่อนไขไม่ต้องตรวจสอบ และท่านทราบไหมครับว่าการ ปัญหาที่เกิดขึ้น พอตูมตรงนี้สินค้าเถื่อนออกอีกทางหนึ่งเพราะเจ้าที่จะลุมไปอยู่อีกจุดหนึ่ง ตามที่เกิดระเบิดขึ้น และ สินค้า เถื่อนทั้งหลายนั้นเนี่ยก็จะไปออกที่หนึ่งนั่นคือข้อจริงไม่ใช่ข้อเท็จครับ ละเอียดต่างๆต้องกราบเรียนว่า ผมพอเข้าใจ และผมก็เชื่อมั่นว่าจะตั้งงบประมาณเท่าไหร่สามจังหวัดภาคใต้ก็ไม่มีทางสงบศึกได้ ผมอยู่ลพบุรีผมทราบดีว่ากำลังพลของจังหวัดลพบุรีนั้นไปเสียชีวิตเยอะแยะ ครอบครัวเดือดร้อน ผมไปงานศพพระราชทานเงินศพเนี่ย วันหนึ่งไม่รู้กี่วัด เห็นได้ชัดว่าส่วนใหญ่ระเบิดตืมทีก็จะหารจากลพบุรีครับ ดังนั้นผมอยากเห็นว่าชีวิตทหารก็ดี ลูกหลานเขาที่ไปเป็นทหารก็ดี แน่นอนครับผมอยากเห็นว่าเหมือนเราครับ ลูกเราครอบครัวเราเกิดตายแบบอย่างนั้นเนี่ย ผมว่าทุกคนก็เสียใจ แน่นอนครับเมื่อก่อนนี้ผมเรียนเลยว่าผมได้จัดงานให้กำลังใจทหาร โดยจัดงานแม่ไม้ ครั้งแรกที่จังหวัดลพบุรี นะครับเพราะลพบุรีมีแต่แม่ไม้เยอะเลยครับ สิ่งต่างๆเหล่านั้นท่านทราบไหมครับว่า แม่ไม้ทั้งหลายนั้นเนี่ยเวลาจะเบิกเงินสามีที่เสียชีวิตยากมาก บางครั้ง จำเป็นต้องไปเป็น เครื่องมือให้กับผู้ที่มีอำนาจ พูดง่ายๆว่า ต้องไปบำบัดความไข้ให้เขา ผมจึง ทำว่าอย่างไรจะให้กำลังใจครอบครัวทหาร ดังนั้นครับผมขออนุญาตกราบเรียนว่า มองดูแล้วเนี่ยถ้าหากว่า ผู้บริหารกองทัพ มีสมองมีความคิด แก้ปัญหาได้ครับสามจังหวัดภาคใต้ แต่ท่านกำลังถึงว่าผลประโยชน์งบรับมันมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามครับ ผมไม่เชื่อเลยว่าจะแก้ปัญหาได้ สมัยก่อนท่านบอกว่า รัฐบาลอื่นว่าแก้ไม่ได้ วันนี้ท่านประยุทธ์มาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับ เจ็ดปีแล้วครับ ก็หนักกว่าเดิมครับไม่เห็นเป็นอะไรเพิ่มเติมว่าจะแก้ไขได้เลย งั้นขอสรุปสั้นๆว่า อยากเห็น กองทัพ เล็ก แต่มีความแข็งแกร่งมีคุณภาพ และไม่อยากให้พี่น้องประชาชนลูกหลานเราต้องเสียชีวิตครอบครัวเขาครอบครัวเราก็เหมือนกัน กราบขอบพระคุณท่านประธานอย่างสูงครับ